สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น
各界人士真正认识到铁路的巨大潜力和主办中国云南省政府共同主办，助力物流、加工等行业发展，间接创造泰铁路联通后的无限机遇做好充分准备。
จัดงานวันนี้ นอกจากนี้นะคะขอนแก่นเราก็เป็นโนดนะคะเป็นจุดสำคัญ
发展，特此举办今天这个大会。重庆是我们馆的所在地，也是泰东北的中心。我们馆作为泰东北的中国总领事馆，有作为国际组织，拥有专业的办会能力和水平，一定。
สถาบันก็ทำงานเรื่องของ จี เอ็ม เอส นะคะเรื่องของภูมิภาคลุ่มน้ำโขงอยู่แล้ว ในส่วนของเรื่องของ Smart City นะคะเป็นศูนย์รวมหลายๆอย่าง ดังนั้นอนุญาตเรียนเชิญ ต่อไปนะคะ บริหารนะคะสถาบันพัฒนาเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขงนะคะเพื่อกล่าวต้อนรับแขกทุกท่าน
ขอบคุณครับซาร่านะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามาร่วมไม่ว่าจะเป็นการร่วมในห้องประชุมนี้ท่านนะครับรวมทั้งที่ที่นี่และก็ที่ออนไลน์นะครับ การพัฒนาระบบขนส่งโลจิสติกส์และก็การท่องเที่ยวตามแนว ความร่วมมือระหว่างประเทศมณฑลยูนนานนะครับแล้วก็ภาคีร่วมมือการพัฒนาท่องเที่ยว ในช่วงเวลานี้อยากจะขอให้ข้อมูลในเรื่องของที่สถานที่ไหนนะครับใคร อยู่อยู่จังหวัดไหนสามารถทำอย่างไรที่จะส่งเสริมประชาสัมพันธ์เรื่องแหล่งท่องเที่ยวนะครับการก่อสร้างระบบรางรถไฟคุณคุนหมิงเวียงจันทร์เนี่ย ประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการนำสอง
บ่รู้คือกันครับว่าแมตช์นี้เราจ่ายบ่ผมก็บ่รู้คือกัน
sector สำคัญ โลจิสติกส์ คืออย่างนี้ครับเรา ต้องบอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆแม้กระทั่งไม่มีระบบรางเนี่ยมันมีการพัฒนามาแล้วนะครับแต่เราเห็นว่าการพัฒนาระบบรางเนี่ยมันสร้างโอกาสที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น ในปัจจุบันเนี่ยใช้ระบบเราเรียกระบบว่าระบบหลาย หลายแบบการขนส่งนะครับหรือเรียกว่า multimodal transport นะครับไม่ว่าจะเป็นรางเอาผ่านคาร์โก้หรือในเรื่องการท่องเที่ยวก็จะมีในเรื่องของรถประจำทางหรือว่ามีระบบ มีการให้การการการท่องเที่ยวที่หลากหลายนะครับ คราวนี้ที่ผ่านมาเนี่ยการท่องเที่ยวจะถูกพัฒนาส่งเสริมโดยหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งผมคิดว่ามีความสำคัญแต่ไม่เพียงพอ เราต้องให้ผู้ประกอบการนักธุรกิจเนี่ยได้เห็นช่องทางได้นำเสนอการจัดโปรแกรมการท่องเที่ยวเพื่อเป็นทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถจะใช้ศักยภาพของหลากหลายผู้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ว่าจะเป็นภาครัฐไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือว่าผู้ประกอบการนะครับที่จะทำให้การท่องเที่ยวมีการขยายตัวได้ครับ
中国驻重庆的总领馆，我们的职责就是推动泰东北跟中国在各方面的这个交流交往，呃，包括旅游和物流方面的。呃，总领馆本身也做了很多工作，像我们在我们对中国的这个公众号上用中文对泰东北各府做了很好的介绍。嗯，我们跟泰国旅游局合作，用泰国旅游局的一些资料翻译成中文，向中国的这个老百姓们介绍介绍这个泰东北各府的呃风那个景点，还有节日，还有这个呃很多文化活动，以及各府的大学。啊，此外，我们举办这次大会，也就是向很多中国的企业推介这个大会，本身就是向更多的中国人和企业来介绍泰东北。ใช่ค่ะ
สถานกงสุล ที่จังหวัดขอนแก่นเองก็ได้มีกิจกรรมต่างๆนะครับที่มีส่วนในการผลักดันเรื่องการท่องเที่ยวระหว่างทั้งสองประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Official เพจของทางกงสุลเองก็ได้มีแนะนำเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว ใน ในประเทศไทยโดยเฉพาะในภาคอีสาน ของของเจ็ดจังหวัด นะครับเพื่อสนับสนุนให้ สร้างการรับรู้ของ ชาวจีนที่ มีความต้องการที่จะเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยครับ
然后我们就是主办这个发起这个大会的目的，也是为了更好的推动呃中老泰沿线，利用这个铁路沿线来更好的促进这个沿线地区的发展。
ครับการจัดการประชุมในครั้งนี้นะครับก็ มีวัตถุประสงค์ที่จะต้องการให้กลุ่มประเทศนะครับที่ตามแนวรางรถไฟต่างๆนะครับ ได้มีการพัฒนาในด้านเศรษฐกิจนะครับร่วมกัน